หน้าแล้งนี่จะจะแล้ง แบบบ่มีน้ำมีในเลยล่ะครับ เพราะว่ามันเป็นลำคลองที่น้อย บ่สามารถจะกักเก็บน้ำได้ในในฤดูแล้ง ถ้าเป็นหน้าฝน ก็ระบายน้ำบ่ทันก็คือท่วมครับน้ำมาจากตำบลบุเปื่อย มาตรงนี้ก็คือเป็นแหล่งกระทะ บ่สามารถที่ระบายน้ำได้ออกทัน ประมาณ สามสี่ อาทิตย์ จังจะเบิดไป
เสียงของนายกลิ่นหวานใจเล่าถึงอดีตที่ผ่านมาของบ้านเก่าขามตำบลเก่าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ที่เคยต้องประสบกับปัญหาภัยแล้งซ้ำซากและน้ำท่วมซ้ำซากแต่หลังจากที่องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามได้วิเคราะห์พื้นที่และวิเคราะห์สภาพปัญหานำระบบบริหารจัดการธนาคารน้ำใต้ดินเข้ามาใช้ที่นี่ก็ไม่ประสบปัญหาภัยแล้งอีกเลยและชาวบ้านก็สามารถนำน้ำมาใช้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี
หลังจากที่เรามีระบบของการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับทั้งพื้นที่ของตำบลเก่าขามทำให้ตำบลเก่าขามของเราหมดปัญหาในเรื่องของภัยแล้ง และก็หมดปัญหาในเรื่องของน้ำท่วม แล้วก็พี่น้องสามารถนำน้ำจากที่เราเก็บไว้เนี่ยใต้ดินเนี่ยเป็นธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยมาใช้ในในฤดูแล้ง ฤดูทำนาประจำปีเขาก็จะใช้น้ำฝนหรือหรือแม้แต่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเขาก็นำน้ำที่เราทำให้เนี่ยน้ำจากธนาคารน้ำใต้ดินมาใช้ในการทำการเกษตรได้เลยนะครับใช้ในการอุปโภคบริโภค ธนาคารน้ำเพื่อชีวิตความหมายของคำว่าเพื่อชีวิตก็คือ ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ล้วนแต่กำเนิดมาจากน้ำฉะนั้นน้ำคือต้นทุนหรือต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิต เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะต้องไปหล่อเลี้ยงพืชผลธัญญาหารให้เรามามีกินมีใช้มีสุขภาพที่สมบูรณ์ฉะนั้นน้ำก็จึงเปรียบเสมือนชีวิตผมก็เลยตั้งสโลแกนนี้ว่าน้ำคือชีวิต
ซึ่งที่บ้านเก่าขามแห่งนี้ได้นำระบบธนาคารน้ำใต้ดินมาใช้โดยจุดเริ่มต้นมาจากนายชาตรีศรีวิชาดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามได้ไปขอคำปรึกษากับหลวงพ่อสมานสิริปัญโยและสถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณเจ้าของแนวคิดเพื่อที่จะนำระบบธนาคารน้ำใต้ดินมาใช้ โดยได้นายสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในขณะนั้นช่วยผลักดันจนธนาคารน้ำใต้ดินสามารถเห็นผลเป็นรูปธรรมนอกจากสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งได้แล้วยังช่วยในเรื่องของน้ำที่ท่วมหลากแล้วมากัดเซาะถนนที่สร้างขวางทางน้ำในพื้นที่อีกด้วย นี่ก็เป็นท่อที่ชาวบ้านนะครับได้ต่อมาจากถังพักน้ำของระบบธนาคารน้ำใต้ดินที่นำมาใช้กับแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ด้านหลังของผมนี้ซึ่งเราจะมองเห็นว่าแปลงข้าวโพดนี้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากนั่นยิ่งแสดงให้เห็นว่า เกษตรกรที่นี่ไม่ขาดแคลนน้ำในการใช้ทำการเกษตรครับ ถ้าการบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะเป็นการสร้างความมั่นคงด้านน้ำในระดับชุมชน ท้องถิ่น และนำประโยชน์มาสู่ส่วนรวม จากในอดีตที่ตำบลเก่าขามเป็นพื้นที่แห้งแล้ง และอยู่นอกเขตการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบชลประทาน สู่การเป็นศูนย์ต้นแบบการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน อันจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป วิเชษฐ์ปนัดตังถ่ายภาพ พิรณิตพรมมา ทีมข่าว NBT ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี